เฮ็ดตาส้มตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ สร้างมาเป็นผู้ชายตาซังแท้น้อ ถ้าอ้ายบ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้น้องคิดนำเนาะ เอาหน้าหล่อหล่ออ้างให้คิดแต่ว่ามีใจให้กันแล้ว โอ้ย น้องเหลียวเบิ่งทางซ้ายแล้วหันมาแนมขวา อ้ายขยิบตาและยิ้มมาหัวใจเต้น สาวคนใดย่างกายเข้าไปอ่อยอ้ายก็เห็น บ่อยากปล่อยให้ใจเต้นจนวายตาย น้องมักอ้ายหลายขอเบอร์แลกไลน์อยากถามอ้ายว่าอ้ายมีเมียไปถ้ายังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาเบาโบกมือบายบาย คุยกันเด้อ แชตไลน์เด้อ มักอ้ายหลายเด้อ ถึกใจน้องหลายก็เลยเดินไปชนแก้ว จิบเบียร์เบาเบาให้ใจกลับไปบอกแซว ใจของน้องนั้นเป็นของอ้ายแล้วอยากเป็นคู่ครองกับอ้ายบ่ขาดแคล้ว โอ้โอย โอ้โอย โอ้ย น้องเหลียวเบิ่งทางซ้ายแล้วหันมาแนมขวา อ้ายขยิบตาและยิ้มมาหัวใจเต้น สาวคนใดย่างกายเข้าไปอ่อยอ้ายก็เห็น บ่อยากปล่อยให้ใจเต้นจนวายตาย น้องมักอ้ายหลายขอเบอร์แลกไลน์อยากถามอ้ายว่าอ้ายมีเมียไปถ้ายังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาเบาโบกมือบายบาย คุยกันเด้อ แชตไลน์เด้อ มักอ้ายหลายเด้อ น้องมักอ้ายหลายขอเบอร์แลกไลน์อยากถามอ้ายว่าอ้ายมีเมียไปถ้ายังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาเบาโบกมือบายบาย คุยกันเด้อ แชตไลน์เด้อ มักอ้ายหลายเด้อ น้องมักอ้ายหลายขอเบอร์แลกไลน์อยากถามอ้ายว่าอ้ายมีเมียไปถ้ายังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาเบาโบกมือบายบาย คุยกันเด้อ แชตไลน์เด้อ มักอ้ายหลายเด้อ โอ้โอย ถึกใจน้องหลายก็เลยเดินไปชนแก้ว จิบเบียร์เบาเบาให้ใจกลับไปเว้าแซว ใจของน้องนั้นเป็นของอ้ายแล้วอยากเป็นคู่ครองกับอ้ายบ่ขาดแคล้ว โอ้โอย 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 มักอ้ายหลายเด้อ